จะเป็นเอี่ยนนะครับ หรือว่าปลาไหลนะครับ
ปลาไหล
ที่คุณพ่อสมานหาได้นะครับนี่ก็ลง
ลงไปลงไปล่ะลงไป
นะครับ นี่นะครับ กี่ตัวแล้วคุณพ่อ
สองตัวสองอัน
สองตัวนะครับ ตัวใหญ่นะครับถ้าไปดักมาได้คุณพ่อสมานก็จะมาเลี้ยงในบ่อนี้นะครับ
ตัวใหญ่ เริ่มต้น
ซึ่ง พอมันโตขึ้นนะครับ หรือว่ามีลูกมีหลานนะครับ
มัน
ก็จะทำทำการเอาไปผัดเผ็ดนะครับ หรือว่าไปต้มนะครับ
จะขยายพันธุ์อยู่นี่แหละ
จะขยายพันธุ์อยู่นี่นะครับ นี่คือเป็นบ่อที่คุณพ่อขยายพันธุ์ก็คือจากโอ่งที่แตกแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการความรู้จากคุณพ่อสมานนะครับ ก็มา มาชมคลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งมียางรถสองอัน แล้วก็มีโอ่งแตกอันหนึ่งนะครับ
แล้วก็ยังเอาของครอบนี่
แล้วก็เอาของครอบนะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาไหลได้แบบ ชิวๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยลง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 
ลงรูรูก็มีนะครับเอ๊ะเขารู้แล้วนะครับผม
ไปแล้วไปแล้ว
นะครับ ไปแล้วนะครับลงรูไปแล้ว
อ่า อืม
อ่ะพี่น้องนี่ก็เป็นที่บ้านของชายพนมเองนะครับ
อืม
ซึ่ง ได้ มี การเลี้ยงปูเลี้ยงเอียนนะครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ คุณพ่อสมานนะครับ
เทลงแล้วพอแล้ว
เทลงแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้เห็นเลยนะครับ ลงรูไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวครอบไปแล้ว
นี่ก็เป็นปลาไหลนะครับ เนาะใครอยากทำแบบคุณพ่อก็ทำได้นะครับ เลี้ยงปลาไหลในบ้านนะครับ ไปหามาได้แล้วก็ปล่อยลงมียางรถสองอันนะครับ มีอะไรบ้างคุณพ่อ
มีมีที่ให้อาหารมันขึ้น
มีที่ให้อาหารด้วยนะครับ
เออมันขึ้นมากินกินแล้วก็จะขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมากินแล้วก็จะลงรู
ลงรูลงไปที่รังมันที่นู่น
ที่หลังข้างล่างก็จะเป็นน้ำเป็นผักปรับปรับสโชวา
เป็น เออ มันเป็นรากอาศัยไข่ไก่
ผัก เขาเขาเรียกกันนะผัก
ผักกระตวา
ผักกะโตวา นะครับ นี่ก็เป็นโอ่งแตกนะครับ ซึ่งเป็นโอ่งขาวนะครับ ซึ่งเอามาทำได้นะครับ ท่านใดที่สนใจสนใจที่อยากได้โอ่งมังกร เรียกกกบุดักกวักมือเรียกได้ <laughs> ฮะผิดไว้เลย
พอแล้วนะพิษเนาะ
โอ่งมาขายพี่น้อง โอ่งมาขายนะครับ
ถ่ายถ่ายดอกไม้มาเหมือน
อ่ะพี่น้องอย่าลืมติดตามกันเลยเด้อ นานๆจะได้มีคลิปที่บ้านให้ดูเด้อนะครับ ส่วนมากเขาจะเป็นร้องเพลง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม คิดถึงคิดฮอดกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ